เชียงใหม่ค่ะ
ชีวิตขาลงอะไรกันนักหนานี่ โอ้ยตีนก็ไปเตะเหล็ก <laughs> ฟันก็จะหลุด <laughs>
ไม่10,000
ทำได้ไหมอ่ะ โอ้พรุ่งนี้จะรักษาอะไรก่อนดีเนี่ย <laughs> ระหว่างถอนฟันจะไม่ถอนแล้วปล่อยไปเป็นอย่างนี้แหละ จะไปดูฉีดยาบาดทะยักดีกว่าไอ้ขวัญนครเถินบอกไม่ได้นะเห็นเนี่ยมีคนที่รู้จักคนนึงเขาไม่ได้ฉีดยากันบาดทะยักเตะตะปูเนี่ย ตายเลย <laughs> โอ้ยกู <laughs> ฟังแล้วปลื้มใจแท้
ติดเชื้อในกระแสเลือด
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบไปฉีดยาครับ
อืม
<laughs> ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย แต่ก็ยังว่าต้องไปครับเพราะมันไว้ไม่ได้นะพี่น้องจ๋า เลือดมันไม่ไหลนะมันก็ยังไม่รู้สึกปวดอะไรนะแต่มัน ปล่อยไว้ไม่ได้ต้องไปหาไปให้หมอก็จัดการดีกว่า ตามนั้นเจ้าผมวีเจเสือน้อย จากนี้คลิปจะไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> เพราะว่ามันวิ่งไม่ได้แล้ว
คือชาวบ้านที่บ้านห้วยทรายขาวโพสต์คลิป